บางขุนพรหมเหรอพี่
ไม่ตึงไม่ตึงพี่ไม่ตึงนะอย่าเพิ่งหนีไม่ตึง นะครับสมเด็จบางขุนพรหมอันแสนดูง่ายนะดูง่ายสบายตานะครับเราก็จะเห็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ถูกรังสรรค์นะครับไม่ใช่ถูกมนุษย์รังสรรค์นะครับ
จอมปลวกเลยนะ
เห็นไหมมนุษย์ก็จะรังสรรค์ไม่เท่ากับธรรมชาติที่รังสรรค์ตามกาลเวลานะครับ นี่คือศิลปะขั้นสูงนะครับนี่คือศิลปะที่ ธรรมชาติให้มานะครับ
อืม
ถ้าเราซูมเข้าไปดูลึกๆเราก็จะเห็นคราบฟองเต้าหู้นะครับดังหลุมบ่อนะครับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติบีบอันน้ำมันตังอิ้วให้ออกมานะครับ เสด็จออกมานะครับเจอน้ำคาบกุพระนาลัยอันองค์นี้ สมเด็จ บางขุนพรหม อย่าเพิ่งงงสับสน เห็นพระใหม่ แต่จริงๆแล้วเก่า คาบกุไข นั้นดูดี ดูครบสะดุดตา
ติดตามประมูลพระเครื่องและรับชมไลฟ์สดได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ปรับเวลาใหม่ เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป ที่ Facebook รัตนะพระเครื่องไทย ฝากกดถูกใจและติดตามเพจไว้เพื่อไม่ให้พลาดรับชมอัปเดตใหม่ๆ จากเพจนะครับขอบพระคุณครับ